ไดโนเสาร์ไทยครบทุกชนิด 12 สายพันธุ์
Complete collection of all 12 Thai dinosaurs.
วายุแรปเตอร์หนองบัวลำพูเอนซิส นักล่าลมกรดแห่งหนองบัวลำพู เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อกลุ่ม
Basal Coelurosauria.
ขนาดกลางลำตัวยาวประมาณ 4 เมตร มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน มีความว่องไวจากลักษณะกระดูกหน้าแข้งที่ยาวเรียว ขุดพบที่จังหวัดหนองบัวลำพู ภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่ยักษ์ใหญ่ใจดีสายพันธุ์ไทยแท้ มีความยาวลำตัว 15-20 เมตร เป็นไดโนเสาร์ตระกูลซอโรพอด คอยาว กินพืชเป็นอาหารมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียส 130 ล้านปีที่แล้ว ถูกขุดพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก ภูเวียงเวนเตอร์แย้มนิยมมีนักล่าแห่งเทือกเขาภูเวียง เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในกลุ่ม เมกะแรปเตอรา กินเนื้อเป็นอาหาร ขนาดลำตัวยาวประมาณ 7 เมตรหนักราวๆ 2 ตัน มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดขอนแก่น ราชสีมาซัสสุนารีเอกิ้งก่าแห่งเมืองนครราชสีมา เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในกลุ่มอีกัวโนดอนกินพืชเป็นอาหาร ขนาดลำตัวยาวประมาณ 10 เมตรหนักราวๆ 3 ตัน มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดนครราชสีมา สยามโมโอนิ่มงามมิไดโนเสาร์ผู้รักสงบแห่งเมืองโคราช เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในกลุ่มอีกัวโนดอนกินพืชเป็นอาหาร ขนาดลำตัวยาวประมาณ 8 เมตรหนักราวๆ 2.5 ตัน มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน ซิตโกซอรัสสัตยาระคีไดโนเสาร์ปากนกแก้วจิ๋วแห่งชัยภูมิ เป็นไดโนเสาร์กลุ่มเซราทอปเซียน ไดโนเสาร์ปากนกแก้ว ขนาดเล็กยาวประมาณ 1 เมตร กินพืชเป็นอาหารมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง 100 ล้านปีก่อน จะงอยปากมีลักษณะงองุ้มคล้ายปากของนกแก้ว ขุดพบที่จังหวัดชัยภูมิ สยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิส นักล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสานยุคโบราณ เป็นต้นตระกูลของไดโนเสาร์อัลโลซอรัส มีความยาวลำตัว 6.5 เมตร มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน ขุดพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก สยามโมซอรัส สุธีธรณินักล่าปลาขนาดยักษ์ย้ายแห่งลุ่มน้ำสยามยุคโบราณ เป็นไดโนเสาร์นักล่าความยาว 7 เมตร มีน้ำหนักราวๆ 3 ตัน มีกระดูกสันหลังสูงเป็นแผ่นคล้ายใบเรือ เป็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบเป็นตัวแรกของไทย มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน เป็นญาติของไดโนเสาร์สไปโนซอรัส ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนกลาง ขุดพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก สยามแรปเตอร์สุวัฒน์นักล่าสายพันธุ์อัลโซซอร์แห่งเมืองไทย เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในกลุ่มอัลโลซอรอยดีกินเนื้อเป็นอาหาร ขนาดลำตัวยาวประมาณ 8 เมตรหนักราวๆ 3 ตัน มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียส 100 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดนครราชสีมา สิรินธรนาโคราชเอนซิส ไดโนเสาร์ปากเป็ดเมืองโคราช เป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในกลุ่ม อิกัวโนดอน กินพืชเป็นอาหาร ขนาดลำตัวยาวประมาณ 6 เมตร หนักราวๆ 2 ตัน ปลายปากคล้ายเป็ด มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนกลาง 100 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดนครราชสีมา อีสานโนซอรัสสรธิวัฒน์ไดโนเสาร์ยาวที่เก่าแก่ที่สุดของไทยที่เคยค้นพบ เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ กลุ่มซอโรพอดที่เก่าแก่ที่สุด ลำตัวยาว 13-15 เมตร มีชีวิตในช่วงยุคไทรแอสซิกตอนปลาย 210 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดชัยภูมิ กินริไมมัสขอนแก่นเอนซิส ไดโนเสาร์นกกระจอกเทศนักวิ่งลมกรดแห่งเมืองสยาม เป็นไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอด สะโพกแบบนก กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร สูง 1-2 เมตร หนักราวๆ 70 กิโลกรัม มีชีวิตในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น 130 ล้านปีก่อน ขุดพบที่จังหวัดขอนแก่นและกาฬสินธุ์